ครับสาวเมฆอยู่ข้างล่างครับ มาหันไปพอหอยอยู่กลุ่มหนึ่งครับหอยจูบ สิมา ขัวเขียดทรายต่อครับ ดีดดองดอง อากาศดีดีครับพี่น้องมึงนะ
แต่ก็ฮ้อนอยู่
ครับ
โอเค
กูเบียกมา
ตัวใหญ่ว่ะ
ดิ
พี่น้อง หลังจากขัวหอยแล้วก็มา เอาเขียดทรายต่อโอ้ยมาตัวใหญ่แท้
ใช่
โอ้โหอีกแล้วครับ นั่น
มันหลายอยู่เลยคูโบคูโบคูโบอยู่
อยู่บ่ ปลาลาด
กวน
แม่นบ่นะ
อืม
แม่นถูกมันตัวหนึ่ง
เออดูตัวใหญ่เถอะเมฆ
ค้างมือนะ แม่นบ่นะ นี่หอเอ๊ะหอเอ๊ะ
อืม
ไม่ค่อยห่องเลยสิตัวนี้ ถือจนหัวต่ำหัวมันปิ่นเข้ากับบ่ห่อง
อยู่
ออกอีบโดด
ถึกแบบคักจังแดงจังห่วง <laughs> แต่ได้ก็มันนี่บ่ห่วงเลย
มันทั้งหอยทั้งเขียดนะครับ
นี่
โอ้
อยู่เลือกแฮง
อยู่โลก
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
นั่น อืม อยู่ลึกมาก
มาเจ้าก็บ่ถึงคือ
ฝนตกมันมนขึ้นมาบ่จัก คือเขียดอ่ะ
ทั้งหอยทั้งเขียดมือนี่
เกือบไข่
เคยเมฆ
เกือบหนูเนี่ย
เอาขึ้นไปมันสิถม
เคยเมฆบ่
อ่ะ เดี๋ยวค้างเลย
คูเบะคูเบะถึงจะมีจริง
อืมเดี๋ยว
ตัวอ้วน
พอเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวอยู่เลยรู้มาเบาเดียวกัน โอ้ ข้างหนาววิหาสายบ่ ข้างหนาววิหาสายบ่
มีแต่ แล้วคนที่กลัว
นี่มึงอันนี้ แล้วก็ไอ้โจ
มีก็มีไปพูนไปเรื่อยๆ
ไปปีที่แล้วนะ นี่ละ
พืชมันอวดใหญ่ครับ
แต่ปากกาไอ้ตัวหน่อยโจเนาะก็มังเนินน่ะเนาะ มังต้นอุ้มนั่น ตั้งผีไหมแต่ว่าขามมันก็ลายนะ แต่ว่ามันปีนี้กูเป็นดินทรายอยู่คือเป็นอยู่แต่ว่าหกซื่อๆ
มองนี่เขาก็ขัวนะ
ในร้านแห่งก็ไอ้จูนะ
ได้สองเป็นโลกว่า เครื่องของแง ทำไมไม่มีแล้วล่ะ
นี่ขัวไปตีหนึ่งสิ
เยอะพอแล้ว
เป็นสิก็ได้
โอ้ย มันเจียดใต้ใบใหม่มันเด่น
เนี่ย
ตาลายเห็นใบใหม่มันเจียดใต้
ตั้งแต่มัน บ่แม่นทรายล้วนนี่ล่ะ มันเบิ่งยาก
นั่นแหละมันลงไปขนาด นี่ นี่
แวะรถว่ะ
เอาไหม
แอบ
ดู
ไม่เห็นเลย
ดูเลือกเลย มันตัวกระเตือนมันตัวกระเลือก
ฮะ
โอ้ยมาบวกไงแท้ เสียงไหม
บวกไงตัวตนเป็นไง
ตายมากองดอง
เอาอยากเป็น ลูกขวบลูกขวบ
พี่เห็นดูแล้วนะ
ใช่มันงามเลย
ไม่แดงก็ไม่เห็นห้อยพี่ห้อยใช้หัวดิ มันจะมีอยู่บ่
นี่มันเป็นเดินหรือมันดับกัน
แม่เราไปใส่กันดูเห็นถ่ายเสียมถ่ายยังพูละกัน
ไม่แซงว่ะ
เมื่อนั้น
วันนี้ล่ะ โอ้ยเดินเลย มันเบาอยู่ ตัวใหญ่จัว เออทุน่ะ
ปา
อย่ามาตัวว่าตอนนั้นนะ
ด
อย่ามาตัวนะ
มันใหญ่แท้
เอาแบบบอกแบบใหญ่แห้ง บอกแบบใหญ่ตัวใหญ่ก็จะเกินไป
ดึง
งานเถอะ อันนี้
ใช้เขียนละเอียดนี่ทำมาเลยแต่
เห็นได้มาแล้ว
ว่าจะกินมกจักหน่อยโอ๊ตซ้ำคือว่าเด้
ยอมแพ้
ขวาพี่นี่
เอาไงก่อน
สองตัวพี่น้อง
นิดเดียวแบบไม่เหมือนแบบจริงจังมาก
หลายคันแห้ง
ว้าว
โอ้ย
พูดแบบนี้
โอ๊ะทำไม กันนั่งเมืองอยู่ใส่ละ
นั่นละว่ามันขี้แตกแล้วบ่
แต่กันแนมทางนี้เนาะ
โอ้ ปื้อตัวบักไงนะครับ กินเขียดกินกบไปคือพี่ปอบนี่แหละพี่น้อง
โอ้ตัวแบบไง
ว้า
โอ้ยบี
นี่หนึ่งตัว
ว่า นั่นสอง
สองตัว
ขอสองตัวยังวันหนึ่งอยู่
บอกกันถ้าพอแล้วมันไม่จุบประมาณแต่สรุปแล้ว
อืม ดี
อื่นก็พอทีละสองทีละสาม
สรุปแล้วคือ เราไม่มานั่นเอง
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะเธอไม่มา
วันนี้เฮามันหอยแล้วเฮาสิประมาณสองอย่าง มันคาราบนี่จ้ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
นี่ดีจ้ะละ
ไม่เกี่ยวค่ะ พระรำกับทางมันเพราะมันจะหมาน สายเย็นเย็น
อันนี้เขาเจ้าก็ขัวถมไว้คือกันนี่
แม่ข้าวเจ้าหัวแล้ว
อ๋อพอแล้ว มันก็มาขึ้นใหม่
ถึงช่วงไปก็จะขึ้นคือเก่าแต่ว่าคนที่มาแรกๆจะได้หลายแน่
เห็นปะ
เดี๋ยวเบิ่ง เป็นตื่น
เอาไปมกในเบิ่งให้เมียสายกินเนี่ย
ไม่ใช่กินได้สายกิน
เอ้า
อืม
แสบใช่
ทำไม
เป็นไง อุ้ย
ตัวนี้อยู่ใส่ตัวนี้หน่อยนึงดู
เฮ็ดไปจังสิเฮ็ดไปจังสิ เว้ย
ยังถือ
เนาะนี่ก็ได้
เฮ็ดไปแอบอ่างว่าหลายรู้สิหายเลย
ฮะ อันเด
เอา
โจบังกี้ โอ้ คนขี่มัน ที่ไตออกเลยจุ
เอา
นี่เด้ตัวหนึ่ง
นี่
มีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
นะ
นี่
ตัวหนึ่ง คนขี่มันเนาะ เดือดกันตัว
หอยก็ได้เขียดก็ได้ครับวันนี้ ได้ไปหมกให้ยายสายกิน นี่ ไอ้น้องเมฆ
ห้อยออมกินตีจูแมลงไอ้ห้อยตัวนั้นเท่าเน่าหมดแล้ว ว่าไปหมดนะ
มันเป็นหอยบ้าน
สรุปแล้ว
ตัวไอ้ผอมไม่สี
แต่ว่าหอยอันนี้
กระตาเพิ่นถือไปไว้อันนี้อันนั้นเด้อ
อยู่ไสล่ะ
ในห้องพุ่นอีแม่ว่า
โอ้
แม่บอกว่าถือไปพุ่นว่าเหรอ
แล้วก็ว่ายุข่อยมาเสียเอาลูกน้ำ
หอยที่ได้มากเหมือนนี้มันเป็นหอยแห้ง แห้งแข็งขี้ดินแต่เกือบเลยดิ มันสิเอาแต่หอยหน่อยมัน
บรรยากาศริมเซครับ ขัวเขียดทรายหาหอย
ตัวหน้าแม่โต
ตัวมือน้ำมือลมหนาวครับโตนมาไหว
ที่ตั้งใจจอยดูว่าเถอะ
ขึ้นมามันก็หนาวแล้ว
ต
ลมปานนีู้ มันบ่ได้เอาคือตะกี้ดิ
จะสวกปลาเนี่ยจะว่าพอจักโตอยู่นี่ เกินไป สวกหลายโผดหรือเปล่า
หมองมันบ่มีเนาะ
ดอกกระบอกหมาน
มันบ่มีมันก็บ่มีดิ
ตื่นเถอะเมีย
โมงละ หิวเขาอีกละ โอ้บ่ายโมงกี่บ่ายสองแล้วพ่อหิวเขา
อีหลีน่ะมั้ง
บ่ายโมงครึ่งเหรอเดี๋ยวนี้ แล้วพ่อหิวเขา
เออนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เห็นบ่เพิ่นบ่เห็น
นะว่าเห็นหอโตเขียด
อีหลี
โอ้ยเพิ่นประมาณนั่นล่ะ
ไม่เห็น
แต่ว่าทุ่มไปไรล่ะ
เพราะมันถมไปได้ตัวแล้วบ่สูบไปถมมานี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ตุ้นเหรอ ตุ้นมันก็ตัวใหญ่แท้
ตูม
ตุ้ม ไงตัวใหญ่ไง
ก็ไปกัดนมน่ะ
อ้า
ก็เถอะแล้วเอาไปกัด หลายคนโผด
กัดขั้นเดียด
ไอ้นนท์ที่ล่ะ ใส่ถุงไปให้มัน
ตูมใหญ่
เอาโน่นมาสิบ่ยังว่าต้องไปเสียเงินเฮ็ดบ่ ห่วย ดีแท้
แต่ว่ามันกัดเจ็บสิเด้
มันใหญ่อีหลีอยู่บ่
กัดมันคัน
น่ากันเอาไปเฮ็ด
ดอก
มันมีดอก
มันเจ็บแต่ไงเจ็บ
เขาเอาซื่อ
เข้าไปกัดนมตูมเด็กหน่อยครับ
ผู้เฒ่าโบราณตัวว่า เขาว่าเอาตัวไปกันนมสีใหญ่เขาว่า
ไปกัดนม มันนี่ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องได้ทั้ง เขียดได้ทั้งหอยใช้เบิ่งเขียดกัน
โอ้เลยออมหนึ่งเหมือนตัวนี้
เย็น
อันนี้เขียดของน้องเมฆกับบ่าวไอ้ครับหัวกัน
เย็น
ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้องนะ ใน 2-3
บอก
นี่ดีเขียด
หมก มาใส่ตัวนี้
นี่ตัวนี้
เอากระตาหอยไว้นี่น้ำครับ
เล็กโตเขียสามตัว กินตัวเดียวสองตัว แต่สองตัว
เขียดก็ได้
เด้ตัวนึง
หอยก็ได้
สามตัว
นี่ครับหอยก็ถือว่าได้อยู่ครับ
เดี๋ยวอมหนึ่ง ตัวใหญ่เนาะ
นี่ หน่วยใหญ่ครับ
น่าหลุดนะ
เบิ่ง
คือ
อู้ใหญ่
หอยของ
ครับผมบ่าวดินบ่าวโจน บ่าวไอ้น้องเมฆกับสิพากันกลับแล้วครับ ได้ทั้งหอยได้ทั้งเขียดครับมื้อนี้หอยกระหน่วยใหญ่ๆครับ แต่น้ำบ่อน่ะบกมื้อนี้แม่ๆเพิ่นบ่ได้มาบ่าวดินกับทีมงานน้องๆหลานๆก็มากันมาเบิ่ง ลาดเล่าสถานการณ์ก่อนครับก็ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อตลอดจนพี่น้องทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะบ่าวไอ้บ่าวโจบ่าวม่วนบ่าวอามครับ ขอบคุณที่แม่ที่เขามาเยี่ยมชมครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย